อายโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กันในส่วนของเกม Roblox นั่นเองเนาะกันอย่างใน map ใหม่นะคะ ที่มีชื่อว่า Egoist League นั่นเองซึ่งในวันนี้นะก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีก เช่นเคยนะคะทุกคน
คะอันนี้
ใช่แล้วค่ะก็คืออยากจะบอกว่าถึงจะเป็นแบบใหม่ก็จริงนะคะ แต่ว่าแบบนี้เนี่ยเขาก็ได้ inspiration จากอนิเมะที่เคยดังนะ นั่นก็คืออนิเมะเรื่อง Blue Lock นั่นเองที่เคยดังในช่วงสักพักใหญ่ๆเลยนะคะ แต่ว่าในตอนนี้ก็ค่อนข้างซาลงไปแล้ว แต่จะบอกไว้เลยนะคะว่าบน Roblox เนี่ยมันยังไม่ค่อยซานะคะ มีแบบใหม่มาเรื่อยๆเลยสำหรับทางแบบอนิเมะเตะฟุตบอลสุดโฉดแบบนี้ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยไปเจอแบบนี้มานะคะ ยังอยู่ในช่วง beta เท่านั้น เดี๋ยวเรามาลองประเดิมเลยนะคะสำหรับทางแบบ Egoist League ว่าจะมีวิธีการเล่น แล้วก็มันจะยากไหมสำหรับผู้เล่นคนไหนที่แบบว่าเออไม่เล่นแบบไหนแล้วมันเตะยากจังวะอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาลองประเดิมแบบนี้แล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรเนาะโอเค เข้ามาครั้งแรกเนี่ยก็จะมีระบบการ play แล้วก็ customize ตัวละคร ซึ่ง customize ตัวละคร ยังอยู่ในช่วงพัฒนานะคะ ยังอยู่ใน work in progress อยู่ก็อาจจะยังเข้าไปแต่งตัวไม่ได้ แต่เราจะเข้าไปเริ่มกด play ไปเลยแล้วกันนะ โอเค ในส่วนของตรงนี้จะมีให้เลือกอยู่ 3 choice ก็คือระบบ weapons หรือว่าความอารมณ์แบบความสามารถนะคะ awakening คล้ายๆกับการแบบการตื่นตัวของพลังนะ แล้วก็ส่วน shop เนี่ยจะมีให้ซื้ออยู่ 4 หมวด อย่างแรกคือหมวดพลังอาวุธความสามารถ ก็คือพลังระดับ God Speed นะคะในราคา 1,500 Robux พลังนี้เนี่ยก็คือจะได้พลัง God Speed มาในเรื่องเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นของใครและเป็นยังไงนะ อันที่ 2 ก็คือการตื่นตัวของ Awaken Control การตื่นตัวของการควบคุมนะคะในราคา 150 Robux ซึ่งอันนี้ก็คือจะสามารถซื้อได้เช่นกัน แล้วก็อีกพลังหนึ่งก็คือ Pride of Japan นะคะก็คือ 300 Robux นั่นเอง ส่วนฝั่ง Miss เนี่ยก็คือจะมีอ๋อ customization นะคะก็คือการแต่งตัว คือถ้าใครอยากจะแต่งตัวละครเนี่ยต้องใช้ 100 Robux นะคะในการแต่งตัวประมาณนี้ ส่วนเดี๋ยวเรามาลองดู weapon กัน weapon เนี่ยค่อนข้างที่จะมีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะ แต่ว่าในการเลือกพลังแต่ละอย่างเนี่ยเหมือนจะแตกต่างกันไปนะคะทุกคน เหมือนเขาจะให้ฟรีใน 3 พลังอยู่แค่นี้ Vision Super Speed แล้วก็ Reflex ส่วนพลัง Control นะคะ อยู่ในระดับ Uncommon ก็คือจะมีชนิดของเจ้าตัวพลังด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของวิธีการได้รับก็คือ Trap 35 ครั้งนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไง แล้วก็มีพลัง The King กับ Demon นะคะ เป็นระดับแรก พลัง King เนี่ยจะใช้อยู่ที่ประมาณค่าตัวของเหล่านักฟุตบอลนะคะ ในราคา 1,500 หรือว่าค่าตัวละครของผู้เล่นนี่แหละ แล้วก็ Demon นะคะ คือปีศาจจะต้องมี Trap 25 ครั้งพร้อมกับ Get หรือว่าได้รับ 700 อีโก้ ส่วนพลังที่น่าจะได้ยากที่สุดเนี่ยจะเป็นพลังระดับ Epic นะคะ ก็คือเป็นชนิด Attacker นะคะ แล้วก็ในส่วนของพลังสุดท้ายนะคะ ก็คือพลังที่ชื่อว่า Emperor นะคะทุกคน พลังนี้เนี่ยจะเป็นชนิด Attacker นะคะ ซึ่งวิธีการได้รับก็คือต้องมีค่า Ego นะคะ อยู่ที่ประมาณ 1,500 นะ ก็ไม่รู้ว่าค่า Ego อันนี้เนี่ยมันได้ยากหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องไปลองดูในตัวเกม ซึ่งพลังของแต่ละอย่างเนี่ยก็คือจะมีในส่วนของความสามารถบอกเอาไว้ด้วยนะคะว่า แต่ละอย่างเนี่ยทำอะไรได้บ้าง อย่างเช่นพลังหมวด Vision นะคะ ก็คือจะเป็นชนิด Attacker ผู้เล่นนะคะที่ได้เลือกพลังชนิดตัวนี้ไปคือมันเลือกได้ฟรีนะคะเป็น common เนาะ ก็คือผู้เล่นคนไหนที่ได้เจ้าตัวพลังนี้ไปเนี่ยก็คือผู้ใช้จะมีการมองเห็น แรอบๆนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีระบบสแกนนะคะที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบสุดๆเลยนะคะ บนสนาม แล้วก็เหมือนจะดูแนวคิดอ่านตัวเกมได้บ้างอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนพลังตัว Vision Super Speed นะคะ ตามชื่อเลยก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับความเร็วเหมาะชนิดกับผู้เล่น Attacker นะคะ หรือว่าผู้เล่นสายโจมตี ซึ่งจะมีการควบคุมพลังนะคะ ของความเร็วที่ค่อนข้างที่จะไม่ปกตินะคะ หรือว่าแตกต่างกับผู้เล่นคนอื่นนะคะ ทุกคน ซึ่งเขาเนี่ยจะทำการทิ้งคู่ต่อสู้เอาไว้ข้างหลังนะคะ และเราเนี่ยก็จะทำการพุ่งผ่านกองหลังด้วยความเร็วสูงสุดนะคะ ทุกคนอะไรแบบนี้นะ โอเค โอ้โห คือน่าจะเร็วมากๆอ่ะ จนผู้เล่นกองหลังนี่คือแบบคว้าตัวแทบไม่ทันอะไรแบบนี้นะ แต่ก็พลังสุดท้ายคือ Reflex พลังอันนี้นะคะ ใครที่อยากจะเป็นโกลต้องเลือกพลังตัวนี้ เพราะว่าเหมาะกับชนิดผู้เล่นที่เป็น goalkeeper หรือว่าผู้รักษาประตูนั่นเอง แล้วก็อันนี้เนี่ยเขาบอกไว้นะคะว่าพลังสกิลเนี่ยจะมีการปลดปล่อยการตอบสนองนะคะ ต่อ Lightning หรือว่าน่าจะเป็นสายฟ้ามั้ง แล้วก็ความว่องไวนะคะที่เหนือชั้นมากๆ แล้วก็เหมือนจะมีการแบบว่าคอยสกัดกั้นนะคะ แล้วก็บล็อกในส่วนของการยิงแต่ละครั้งเลยนั่นเองนะคะ สกัดกั้นทุกช็อตเอาไว้เลย ซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นหมายถึงแบบการรับลูกบอลนะคะ จากฝั่งตรงข้ามอะไรแบบนี้ ส่วนพลังฝั่ง Awakening เหมือนจะมีต่อเหรอ พลังฝั่ง Awakening เนี่ยมีค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ อันนี้ก็คือจะใช้ trap 2,000 ครั้งอันนี้ใช้ trap 1,000 ครั้งนะคะสำหรับพลัง Awaken Control แล้วก็ Snake คือถ้าใครไม่อยากเสีย Robux เนี่ยก็คือสามารถใช้ทำ quest อันนี้ได้ ส่วนระดับ Legendary เนี่ยเหมือนจะมีอยู่ให้เลือกด้วยกันประมาณ 3 พลัง Awakening นะคะ ก็คือจะมี Awakening King อันนี้จะเป็นระดับ Legend นะคะ ก็คือ 30,000 Player Value ค่าตัวแล้วก็ 1,000 Ego คือใครอยากได้เนี่ยคือต้องซื้อเอานะคะ หรือบางอันก็คือจะใช้ Game Pass นั่นเอง ส่วน Demon Awakening ก็คือค่าตัวของผู้เล่น 40,000 พร้อมกับ 6,000 Ego ก็ Speed Game Pass ส่วนอันนี้น่าจะเป็นอันเดียวนะคะที่สามารถเก็บได้ก็คือ Meta Vision นะคะ ระดับ Mystical Type Universal ส่วนอันนี้เนี่ยคือต้องทำการยิงแบบตรงเหรอ 100 ครั้ง พร้อมกับได้รับค่าตัวประมาณ 70,000 Player Values นะคะ Oh my gosh คือเราจะได้เป็นพลัง Super Speed ไปแล้วกันเนาะ โอเค เพราะว่าพลังตรงนั้นเนี่ยมันจะต้องฟาร์มเอานะ ส่วนอันนี้เนี่ยคือจะมีให้เลือกฝั่งผู้เล่นที่เล่นบนมือถือก็น่าจะเล่นได้ พร้อมกับมีระบบบน PC แต่ทำไมเรากดฝั่งพลังมือถือไม่ได้วะเนี่ยอะเดี๋ยวเรากด PC ไปแล้วกัน ในส่วนของตรงนี้จะมีระบบอะไรกันบ้าง โอเค มีปุ่มกดให้เราบอกนะคะ คือตรงด้านหน้าตัวเกมเขาบอกเอาไว้อยู่ จะมีฝั่งนะคะ ตรงข้างอยู่ตรงทางด้านบนเลย จะมีฝั่งน้ำเงินกับแดง มีเหล่าเวลานะคะ บอกเอาไว้อยู่ มีค่า ego กับค่า player value ในตรงทางด้านฝั่งซ้ายมือเลย แล้วก็ตรงลูกศรตรงนี้เนี่ยก็คือจะมีเมนูนะคะ ร้านค้าบอกไปแล้ว ทีมตรงนี้คือเราจะต้องมีค่าตัวผู้เล่น30,000ก่อน Music Talker ปิดเอาไว้ Control ส่วนอันสุดท้ายคือ Customization หรือว่าการแต่งตัวละครนั่นเองซึ่งเรายังแต่งไม่ได้เนาะ อันนี้ก็คือจะมีเป็นห้องแบบห้องกินข้าวอะไรอย่างงี้ปะส่วนพลังที่เราได้มาจะมีพลังหนึ่งนะคะ คือ Flow พลังนี้ โอ้โห อันนี้นะคือเป็นพลังที่เราเลือกมานะคะ หรือว่าเป็นหมวดของ Weapon Super Speed ซึ่งก็จะมีเป็นพลังที่ชื่อว่า Flow เอาไว้นะคะ ซึ่งมันเร็วจริง และมีแบบตาสีออกม่วงๆเลยนะโคตรเท่ ส่วน 2 คือ Safe Pass อันนี้จะเป็นการส่งเซฟที่ปลอดภัยที่สุดหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสกิลที่เราเลือกมา แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวปุ่มกดเนี่ยมีอะไรยังไงกันบ้าง ตัว R เป็นการ lob นะคะ ซึ่ง lob ในตามภาษาของการเตะฟุตบอลเนี่ย เราไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ว่ามันเป็นยังไงอะ <laughs> เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวต้องไปดูในตัวเกม ส่วนตัว E เป็นการ trap นะคะ หรือว่ากับดัก ส่วน skill LMB เป็นการ dribble หรือว่าเป็นการเลี้ยงลูกแบบนี้นะคะ LMB นะ dribble นะคะ ก็ต้องไปดูกับลูกบอลนะคะ ว่าจะเลี้ยงลูกยังไง ส่วนต่อไปเป็น skill RMB นะคะ ทุกคนสามารถกดคลิกขวาในค้างไว้ได้ จะเป็นการยิงชูตหรือว่าเตะฟุตบอลออกไปนั่นเอง ซึ่งถ้าชาร์จไว้นานก็คือจะเตะแรงมาก ส่วน skill Q เป็นการ dash แบบนี้ skill C เป็นการ call pass หรือว่าส่งบอลมาส่ง pass มาอะไรแบบนี้ ส่วนอันสุดท้ายก็คือการ tackle นั่นเอง tackle ก็ให้อารมณ์คล้ายกับสไลด์ล่างนะคะทุกคน โอเคปะอันนี้ก็คือจะมีโหมดฝึกสอน training area อยู่แต่ว่ามันยังปิดอยู่นะคะ ในตอนนี้ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่ามา เข้ามาในตัวเกม มีอะไรยังไงกันบ้าง ในส่วนของโกนะคะ เหมือนเขาเนี่ยจะเป็นบอทนะ เออ เป็นบอทจริงๆ เราอยู่ฝั่งสีแดงนะคะ โอเค ฝั่งแดงฝั่งฟ้า ทำไมฝั่งฟ้ามันมี 2 คนเองดูไม่แฟร์เท่าไหร่เลยเนี่ย สีแดงนะคะ นี่ประมาณนี้ก็คือจะสามารถดูค่าของผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยเช่นกัน ส่วนบอลหายไปไหน บอลอยู่นี่ใช่ค่ะบอลอยู่นู่นเดี๋ยวดูซิสีแดงคือใคร โอ้เชดเดี๋ยวนะ อยากลองใช้ skill มาก ตอนนี้กำลังแย่งบอล โอ้โหโคตรเท่เฮ้ย ยังไงสิ เอาละ ต่างคนต่าง dash ดูฮะ เลี้ยงลูกหลอกไปหนึ่งที อันนี้น่าจะเป็น trap ปะ นี่โคตรสุด โคตรสุด อย่าบอกนะเข้า โกไปแล้วด้วย โอ้โห ชนะโกแล้วมีแบบนี้ด้วย โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ผมยังทันได้ลองแตะบอลเลย เอามา เอามาเดี๋ยวขอลองฝึกก่อนแล้วกันนะคะทุกคนว่าจะเป็นยังไงเนี่ย มันมีแค่คนเดียวอ่ะ มันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่เลยอ่ะ จากทีมมันมีแค่6คนนะคะ ในเซิร์ฟมันได้แค่นี้เท่านั้นเอง นี่ skill 1 flow โคตรซิ่ง ซิ่งแบบซิ่งสุดๆ ซิ่งแบบซิ่งสุดๆ dash Oh my gosh โอ้ลอยเป็นลูกข่างเลยเมื่อกี้ แล้วบอลหายไปไหนอะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้แบบแรงทะลุนรกไปหน่อยนะคะ เมื่อกี้ เอาละจังหวะนี้ โอเค บอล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  Q dash โอเค เพื่อนได้ลูกใช่ไหม โอเคจังหวะนี้นะคะผม นี่บอล เออเตะไม่โดน เดี๋ยวต้องเลี้ยงลูกหลอก ต้องเลี้ยงลูกหลอก โอเค ได้อยู่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ต้องโหนเนาะ jeez เอาว่ะ จังหวะนี้ dash ไม่โดนสักลูก เดดวอนชนะไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้ เอาใหม่ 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 เริ่มเกมใหม่ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ บอลนู้นอยู่ทางนู้นนะคะจังหวะนี้เดี๋ยวเราจะอยู่ห่างๆแล้วกัน รอรับลูกจากเพื่อนแล้วกันเนาะ มาตัว C เป็นการ call pass ส่งมา นี่เลี้ยงลูกหลอกไปหนึ่งที เฮ้ยทำยังไงวะน่ะโคตรเท่เลยหรือว่ามันเป็น skill โอเค ใช้ skill หนึ่งได้ปะนี่ส่งให้เพื่อนได้แล้วนะคะ สีแดงคือฝั่งเรานะทุกคนอย่าลืมจังหวะนี้สีแดงยังไงครับ ปล่อย skill แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วโกรับไม่ได้เพราะว่าเป็น bot อันนี้เข้าใจอยู่เรียบร้อยฮะ โอเค nice to meet you คืออะไรวะเมื่อกี้ เราต้องยิงให้ได้แล้วสักลูกหนึ่งนะ เพราะว่าเพื่อนเรายิงไปหมดแล้วทั้งคู่เลย นี่ไงเสิร์ฟไปเลยสิครับ รออะไรครับผมจังหวะนี้นะคะพุ่งไปด้วยความเร็วสูง พุ่งไปด้วยความเร็วสูง พุ่งไปด้วยความเร็วสูง เออเตะไปให้ใครก็ไม่รู้ครับจังหวะนี้เพื่อนอยู่ไหมมองไม่เห็นนะ <laughs> จังหวะนี้เพื่อนอยู่ไหน มองไม่เห็นเลยค่ะว่าอยู่ไหนกันแน่ โอเค ไม่เป็นไรครับเหมือนเพื่อนจะถึงก่อนหรือไม่ เหมือนเพื่อนจะถึงก่อนหรือไม่เตะออกครับไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะส่งไปให้เพื่อนต่อนะคะนี่เพื่อนอยู่นู่นไปเลย ส่งไปให้แล้วเรียบร้อยแบบสวยงามสุดๆไปเลยนะคะ ทุกคนเอาไปค่ะจังหวะนี้มาลองดูกันนะคะว่าลูกที่เราส่งไปจะสามารถสร้างประตูโกลให้กับทีมเราได้หรือไม่นะคะสีแดงจะเล่นไปตามสุดท้ายแล้วนะทุกคนเพราะว่าเหนื่อยมาก <laughs> โอเคจังหวะนี้เพื่อนใช้ skill นะคะผม skill ของเพื่อนยังไงครับ ยังไงครับ เข้าประตูเรียบร้อยนะคะ สุดจริง สุดจริง เรียบร้อย โอเค วิธีการเล่นน่ะก็ไม่ได้ยากนะเท่าไหร่ แต่ว่าอาจจะต้องชินปุ่มสักหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่ามันมีปุ่มตัว E ตัว R อะไรอย่างนี้ด้วย ซึ่งเราก็ยังไม่ค่อยมั่นใจว่าปุ่มแต่ละปุ่มมันมีปุ่มยังไงกันบ้างอะเนาะ ยังไม่ค่อยชิน ลองดูดิ ปุ่มตัว E เนี่ย โอเค ปุ่มตัว E เป็นยิงเสย <laughs> ยิงอะไรของเราเนี่ย งงมาก โอเค อ่ะก็รีวิวเอาไว้ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับ map นะคะที่มีชื่อว่า Egoist League นะคะ เป็น map จาก Blue Lock อีกเช่นเคย ซึ่งปุ่มไม่ได้เยอะเหมือนแบบหลาย ๆ แบบนะคะทุกคนก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะคะ แล้วก็จะมีเป็นอารมณ์คล้ายๆกับปลดล็อก skill ด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าทุกทีมันจะเป็นสุ่มไงแต่ว่าอันนี้คือต้องใช้ค่าที่เขาบอกเนี่ยในการเอามาปลดล็อก skill ต่างๆนั่นเองนะทุกคนซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะรีวิวเอาไว้ประมาณนี้ละกันนะคะทุกคนส่วนวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันเนาะเอาไว้เจอกันนะคะ ในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม